พี่ๆคะหลายคนอาจจะมองข้ามความสำคัญของกองเกียร์ไปนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกองเกียร์ทุกๆ 20,000 ถึง 40,000 กิโลอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้กองเกียร์แบบอย่างดีก็ได้ เพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อยนะคะ ซึ่งเจ๊คิดว่าอันนั้นน่ะมันไม่ work นะคะพี่ๆคะเพราะว่ากองเกียร์เนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการกรองสิ่งสกปรกในเกียร์ของเรานะคะ เพราะว่าเกียร์ของเราเนี่ยเป็นระบบไฮดรอลิกเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์ก็ต้องสะอาด เจ๊ถึงแนะนำว่ากองเกียร์นะคะ เจ๊แนะนำให้พี่ๆใช้กองเกียร์เป็นของไอชินนะคะ เจ๊มีไอชินมาแนะนำเพราะว่าไอชินเนี่ยเขาเคลมว่ากองเกียร์ของเขานะคะ มีคุณภาพเทียบเท่า OE เลย ถ้าใครได้ใช้กองเกียร์ของไอชินนะคะ เท่ากับว่าพี่ๆได้ใช้กองเกียร์ของแท้ติดรถเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆอย่ามองข้ามกองเกียร์นะคะ กองเกียร์มีหน้าที่สำคัญมากๆเลยนะคะ กองเกียร์มีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกในเกียร์นะคะพี่ๆนะ เพราะว่าระบบเกียร์เราทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ เพราะฉะนั้นกองเกียร์สำคัญ น้ำมันเกียร์ก็สำคัญนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ 20,000 ถึง 40,000 กิโลนะคะ